สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับรายการของเราอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม
คนทำอะไรอยู่อะ
Minecraft ค่ะ
เพื่อนๆหายไปไหนกันหมด
กับเพื่อนๆนะคะ
นี่เป็นเห็นหน้าด้วย
แนะนำตัวได้แนะนำตัว วันนี้ featuring กับ
หวัดดี
คุณฟินกับคุณพันนะคะ
ค้างคาว
แล้วก็คุณนานานะคะ อุ้ยแกอย่าปล่อยมั่วดิมันแหลกเข้าใจไหม
เขาไม่ได้ชื่อนานาเขาชื่อมิวสิกธีรดาเฮ้ยนกเมื่อกี้นกหรือค้างคาว
เออ จ้าจ้า
ค้างคาวจ้ะ
โอ้ยแกเอาค้างเข้าออกดิมันแหลก
ก็ได้งั้นเขาก็ไปแล้วนะ
เขา
ไม่ได้ไปไหนหรอกไปใกล้ๆ
ขอสร้างหมาก่อน เขาจะเลี้ยงหมา
วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านสไตล์แต่ละคนนะ
วันนี้เราก็มาดูเพื่อนสร้างบ้านนะคะ
ไม่รู้ว่าสไตล์แต่ละคนมันเป็น
แกเราไปเข้าเซิร์ฟเขาหน่อยดิเซิร์ฟเขาหน่อยมีเตียง
โอ้ยมันก็ชวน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 อยู่นั่นแหละ
บ้านหลังนี้เป็นสไตล์ เดี๋ยวเราจะต้องอัด
โอ้ยหมาใครไม่ปล่อยได้ปล่อยดีจัง
หมาเขา
เป็นวิธีการทำบ้านดูนะคะ
เลยนะแก
ไอ้หมา
เฮ้ยหมากัดแกะ
เออ
หมากัดแกะไงหมากับแกะไม่ถูกกัน
แกเจ้าหมามานี่
ได้ยินไหมล่ะก็เรื่องอะไรนะ
มาดูวิธีการสร้างบ้านกันดีกว่า
ในไมค์คราฟอะ
น้องพี่เหรอ
กูไม่ได้สร้างเองนะเว้ย
เป็นอะไรกับลุงพีเนาะ
กูดูสร้าง
ตายแล้วเก่งมากเจ้าหมา
เอาเหรอ
อัดคลิปอะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้อัด
เฮ้ยไอ้พันแกอย่ามาทำอะไรข้างๆรางรถไฟเขาเดี๋ยวนี้
แดกข้าวก่อน
นั่นมันได้พันหรือเปล่าอ่ะ
เขาอัดวิดีโออยู่
ก็เป็นมิกู แต่วันนี้เราก็มาพบกับตัวของเรานั่นเองค่ะ
เพราะมันจะสร้างพิพิธภัณฑ์เลย เขาบอกให้เบส
สวัสดีจ้าฉันชื่อมิกุน่ารักอ่ะ
เพ้อแล้วก็เพ้อแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ก็เพ้อแล้ว
เออเหรอ
ฉันชอบมิคูน่ารักจ้ะก็เดี๋ยว
เขาชอบมิคูอ่ะมันน่ารักดี
มาแล้ว
เรามาดูหลังกันดีกว่า เฮ้ย ตาย
อย่ามาลุ่งอย่ามายุ่ง
ปกติผมมันต้องถึงเข่าไม่ใช่หรอ
อย่ามายุ่งอะไรกับ
มิวสิกธีรดาอยู่ข้างใน
รถไฟเขานะ
สวัสดีมิวสิกธีรดา
เขามาสร้างรถไฟ
หนูกินจะหมดแล้ว
เซิร์ฟแก
อันนี้ก็ถ้าถามว่าทำไมไม่เสียงคนนะคะ ก็ อัดคลิปอยู่ที่โรงเรียนนะคะมาเรียนพิเศษ
กินหอมด้วยอ่ะ
เราเด็กเด็กเรียนเราเด็กเรียน
เด็กเรียนเลย
ไอ้ยะกูเพ้อละ
ใครสร้างวะสวยว่ะ
จะได้เข้า แล้วเขาออกไป
กระโดดข้ามบ้านไม่ได้ What the heck
เรากำลังเดินสะพานเพื่อไปต่อที่อื่น
แกถามครูให้หน่อย ออกไปซื้อของข้างนอกได้ปะ
ได้สิ
ได้เหรอ
ได้สิ
ไป
เราไปนั่งรถไฟกันดีกว่าดีดู
เฮ้ยอย่าพึ่งมา
เฮ้ยแล้วพี่จะสร้างรถไฟเหรอ
รถไฟ
เฮ้ยพี่จะสร้างยังไงอ่ะทำไมมันแบบว่าก่อกันแบบนี้ได้
โคตรง่ายเลย
อ๋อ
โอ้ยโคตรง่ายเลย
หืม
เขาจุดไฟให้ไหมแกฟิน
ทุกคนต่างไม่ทำสร้างบ้านกันนะคะมีแค่มีฉันคนเดียวที่สร้างบ้าน
อย่าเพิ่ง อ่ะ จุดไฟเลยจ้าเฮ้ยไอ้พันจะฆ่าแกะเหรอ
คือว่าเดอะ อะไรคะ นิสัยไม่ดีอะฆ่าแกะ
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่เสร็จนะเว้ยนั่นนะ เดี๋ยวแกตก
ไม่ตกหรอก
เขายังไม่จุดไฟเลยสนุกมีออก
ตายแน่นอน
โอ้ย
บ๊ายบาย
เกิดอะไรขึ้น
บ๊ายบาย
เขายังไม่จุดเลย
เขาตลกอะไรกันไม่รู้นะคะเราสร้างบ้านคนเดียว
ไอ้แล้วรถไฟ
รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในห้องนี้
ไม่เห็นลงเลย ยังไม่เสร็จบอกว่ายังไม่เสร็จ
ไม่เห็นลงเลย
ไอ้ พันไอ้พัน
มันติด
เขาตลกอะไรกัน
เขาตั้งแต่แรกก่อน
มันติดจากที่เนี้ย
ยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เออมันติดอะ
ก็เขาบอกแล้วไงว่ายังไม่เสร็จ
อยากเล่นบ้างอ่ะ
จุดไฟก่อนดิพวกแกจุดไฟให้ด้วย
อ้าว
เราจะสร้างแค่นี้นะคะเราจะไม่สร้างหลังคานะคะ
คุณผู้ชมตะกี้ใครทุบหินใส่หัวฉัน
I am the Flash ว่าไงต่อ
เฮีย
ห้าเหรอ
เฮ้ย ไม่
นี่พันก็แกมีแต่ทำแบบนี้แหละแกเลยตัวไม่สูงสักทีข้าวจานหนึ่งนี่ยังกินไม่หมดเอาของให้เขามาเกิดอะไรขึ้น
ว่าติด
โอ้ย
โอ้ยตก
ไอ้
โอ้ย
สวมหน้า
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ตก โอ้
ฉันมอง
ขอ
ตก
ไม่เห็น
คุณ
ใครทำดินใส่คะ ใครทำที่ใส่ไม่ดีอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ ที่เหลือแกขุดเอง
โลสีเพลงยอ
พันภาคอะไรเหรอเนี่ย
ที่เหลือ
ภาค 14ภาค15ไม่เล่นพวกนี้มันโหลดไม่ได้
เจ๊ภาค14จุดเท่าไหร่
14.3
นี่จะมาเล่นรถไฟกันเอ้ยไอหมา
วันนี้เรามาเล่นรถไฟกันดีกว่า
รถไฟติด ไอหมาชุลยศ
เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องค้างเหรอ อีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อาคลิปเหรอ
ใช่
ไอ้เจนนี่มาแล้ว
อร่อย
ไอ้สัตว์หมา
อ่ะ
ไอเจนี่อยู่ไหนอ่ะ
เหี้ย
ใครชื่อสตีฟไอเจนไอเบสชื่อสตีฟ
เขาชื่อมิวสิกศิรดา
วิ่งวิ่ง ไปเลยลุย go
อย่าตัดหน้ากูดิ
ใครอ่ะ
อ้าวมันช้า
เจนี่
ไปแล้วตึ
มากเลยนะ
ไอเจนี่เขาใส่หมวกเด้อ
ดึง ตึดึงมาอย่างเทพ
ดื้อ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 
เขาเป็นคนใส่สีทองอ่ะ
ตึดึงเป็นไงชนะแล้วเว้ยยูวิน
โอ้โห
จากคลิปด้วยเหรอพัน สวย
โอ๊ยใครอยู่หน้าฉันเนี่ยอ้าใครทุบค่ะ
ไอเจนี่เขาอยู่หลังแกเจนี่จะฆ่าแก
เฮ้ยไปทุบทำไม ไอ้
ไอเจนี่
พวกแกเขายังไม่ต่อสายไฟเลย
แกแย่งของไอเบสเหรออย่าทำคนเดียว
ต่อสายไฟ ไอ อะไรวะ แย่งอาหารกูเหรอ
ต้องทำด้วยกัน
เดี๋ยวจุดไฟก่อน
ไอ้ปอไม่อยากของเพื่อนทำไมไม่เอาแล้ว รู้เรื่องของเพื่อนเล่นกับไอ้พันเฉย
เขาจุดแล้วนะ เขากำลังจูดสาย พวกแกล่ะไม่ช่วยกันเลยนะ
เอา
บ้านเขา
หลังจากนั้นเราก็เห็นบ้านหลังนึงที่เพื่อนเราทำเสร็จแล้วนะ ก็สวยมาก
ใครจะไปซื้อ
แต่ยังไม่มีหลังคา วันนี้ก็อัดได้ตั้ง 6 นาทีแล้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
แป๊บนึง